เอาเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้
เนี่ย
เฮ้ย
มันยากตรงไหนไก่แค่การทำม่านรูดใช้กันแดดเนี่ยด้วยสแลนเนี่ยง่ายๆมาดู
อ่ะ
อุปกรณ์มันมีอะไรบ้างหนึ่
เล็ก
งเราจะใช้เหล็กก็ได้ใช้ท่อได้สองท่อน
ใช่
สองท่อนสองเชือก
อืม
มาดูต่อไปเนี่ยจะเป็นการแสดงตัวอย่างที่ถูกต้องประกอบกับคำอธิบายขั้นต้นให้เราจะไปหาท่อน้ำมานะท่อน้ำให้เหมาะกับสแลนห่างสักประมาณ ตัดออกหน่อยก็ได้นะแต่นี่คือหัวหน้าเผ่าสาธิตดูเอาไอ้สแลนเนี่ยมามัดรวบรัดตัดตอนมัดกับท่อแบบนี้มัดเนี่ยให้มันอยู่ให้มันแน่นให้มันอยู่ต่อไปช่างหน่อยประกอบดูเฮ้ย ก็ดูดิเวลาทำให้ดูเนี่ยเอา สบายรวบรัดตัดตอนมัดดีๆดิ ตากล้องมาดิ จริงๆตรงนี้มันไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่เราจะมัดก็ได้ยิงติดก็ได้มัดตุยก็ได้มัดยังไงก็ได้คือให้มันอยู่นะ ต่อไปเนี่ยเมื่อเรามัดเสร็จแล้วนะเขาจะให้เราเนี่ยใส่รอกถ้าเกิดเราไม่มีเงินไปซื้อรอกเนี่ยให้เราตัดท่อ PVC เนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมตัดขนาดไหนก็ได้เอามาทำแบบนี้นะโดยฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยให้เราเนี่ยใช้ใส่แค่รอกเดียวแบบนี้ตากล้องมานี่ ลักษณะการมัดนะให้เราเนี่ยเอามือเนี่ยทำหนึ่งคืบประมาณนี้ประมาณนี้หนึ่งคืบให้เราเนี่ยมาใส่ตรงกึ่งกลางแบบนี้ดูดิเฮ้ยเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม เอาเมื่อกี้หัวหน้าเผ่าบอกไงฝั่งขวาเนี่ยใช้หนึ่งอันฝั่งซ้ายเนี่ยใช้สองแล้วใช้ยังไงมาดูมันดิ เนี่ยเห็นไหม เสร็จด้านล่างนี่สำคัญมันจะต้องหนักไหมจะต้องหนักจะต้องหนักเพราะมันต้องใช้แรงดึงถ้าเรามีท่อเนี่ยให้เราเนี่ยใส่ทรายก็ได้ใส่ดินเข้าไปใส่อะไรก็ได้ให้มันหนักเอาทางหน่อยสอดเอาเราเนี่ยจะใช้วิธีการสอดนะ สอดมาเอาเสียบเข้ามาเอามานี่ตรงนี้สำคัญตรงนี้คือสแลนฝั่งนี้เนี่ยคือท่อให้สแลนกับท่อเนี่ยห่างกันไปประมาณ1ฟุตหรือว่าห่างไปประมาณสัก15เซนติเมตรมาดูทำไงต่อไปก็ทำการรัด ม้วนไปก่อน ต่อไปเนี่ยก็ให้หา1หาลวด2หรือว่า cable tie ก็ได้ มัดเลย เนี่ยมัดให้มันอยู่ หัวหน้าเผ่าเนี่ยแนะนำให้ใช้อะไรสักหน่อย ใช้ cable tie นะเนี่ยรัดมันตึงมันจะได้สวยงามไหม พอรัดไปปุ๊บมันจะสวยเลยเดี๋ยวจะมีวิธีการสอนแกะ cable tie นะไม่ใช่จบแค่นี้นะ เขาบอกแล้วว่าความรู้ดีแบบนี้ปริญญาตรีเนี่ยไม่มีสอน ให้ดูช่องหัวหน้าเผ่าดู ดูแล้วก็แชร์ก็พากันแชร์แชร์เก็บไว้ดูนะฮะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจำง่ายลืมง่ายจริงๆเนี่ยคนแชร์เนี่ยคิดว่าหัวหน้าเผ่าเนี่ยรวยหัวหน้าเผ่าไม่รวยหรอกไม่เคยมีรายได้จากการสร้างเพจ มีแต่คนดูเนี่ยที่ได้ประโยชน์จากช่องหัวหน้าเผ่าต่อไปเมื่อเราใช้ cable tie มัดแล้วก็ทำการตัดออกให้เรียบร้อยนะ ตัดออกแบบนี้ ไว้ไปเนี่ยมันเกะกะต่อไปหัวใจหลักสำคัญของม่านรูดผ้าสแลนมันมีอย่างนี้ฝั่งขวา เนี่ยสมมติว่าฝั่งเนี้ยมันคือรอกแค่อันเดียวใช้รอกแค่อันเดียวแต่หัวหน้าเผ่าเนี่ย DIY ใช้ท่อต่อไปมาดูฝั่งนี้เวลาเราใส่ท่อประปาหรือว่าเหล็กมาเนี่ยให้สแลนเนี่ยให้มันมีเนื้อที่ท่อห่างมาประมาณสัก20 เซนเพื่ออะไรอ่ะอันนี้คือเหล็กเนี่ยมันไม่มีมันสั้น DIY สมมติว่าเหล็กเนี่ยมันยาวนะอ่ะหัวหน้าเผ่าเนี่ยทำแบบนี้ใช้ท่อ PVC หรือว่าเหล็กเนี่ยมันยาวประมาณนี้ให้เราเนี่ยไปหาเชือกฝั่งขวาเนี่ยต้องยาวกว่าฝั่งซ้ายยาวเพราะอะไรให้เราแต่ร้อยเชือกหลักการนี่มันสำคัญมากร้อยเชือกนี้เจาะปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยทำให้มันเป็นปมปมปึ้งปงปึ้งอึกอักกันแล้วแต่แบบนี้ดูเลยเฮ้ยเอาดึงเข้ามาหัวใจหลักสำคัญของม่านรูดคือตรงนี้ต่อไปเนี่ยหลักการม้วนเชือกให้เราเนี่ยม้วนประมาณ 10-15 ครั้งหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะม้วน15 ครั้งแบบนี้ ม้วนนับหนึ่งโดยให้เชือกทุกครั้งเนี่ยนับหนึ่งเนี่ยให้เชือกเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะดูเลย1 2 3 15แบบนี้นะ หาคนเนี่ยมาเหยียบไว้ห้ามขยับอย่าให้ขยับนะ ต่อไปเนี่ยเชือกที่เราดึงมาเนี่ยจะต้องแน่นตลอดนะเนี่ยร้อยจากขวา เนี่ยไปทางซ้ายแบบนี้ ร้อยเข้ามาแบบนี้นะให้มันเนี่ยแน่นตลอดแบบนี้นะ จากฝั่งขวาเอามาสอดฝั่งซ้ายแบบนี้ สอดแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้เอาให้มันแน่นก่อนอันนี้คือจับไว้ต่อไป ฝั่งซ้ายทำยังไงต่อ หลักการเดียวกันนะฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเกิดเป็นท่อ PVC เนี่ยก็จะต้องเจาะเพื่อทำปมแต่หน้าเผา DIY ไม่มีท่อ PVC ก็มัดปกติเลยเอาไปต่อยอดเอา ดูแล้วก็ต้องทำให้เป็นนะเฮ้ย ห้ามกลับมาถามอีกรอบ ฝั่งขวาเนี่ยม้วน15 ครั้งฝั่งนี้ก็ต้อง15 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 14 15 15ต่อไปทำยังไง จับให้มันตึงให้เอาไอ้เชือกฝั่งเนี้ย เอามาสอดจากซ้ายมาขวานะ ดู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 ไปดูละเฮ้ยต่อไปทุกอย่างเนี่ยต้องตึงเมื่อเสร็จแล้วมาดู ว่ามันจะเป็นยังไงเอาให้เราทำการดึงให้มันพร้อมกันดูนะ เห็นไหม
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
โอ้โห
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงเห็นไหม
เฮ้ย
ดึงเสร็จก็จะไปทำงานใช่ไหม
อ่ะ
ก็มัดดิ
อะไร
ก็มัดไว้ดิ
อ่ะ
มาดู
ฝนตกฝนตก
อ้าวฝนตกฝนตกก็ปล่อยดิปล่อย
ไปไปเฮ้ย
เนี่ย ปล่อยเนี่ยปล่อย
เฮ้ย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 
เห็นไหม
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
เป็นไง
เออ
ดีไหม
ดีดีดี
มาดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าคุณจะเอารถออกดึง
อ่ะ
ชักนี่ดึง
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้
เนี่ย
เฮ้ย
ก็ดูดิยากไหมถามเนี่ยยากไหม
แจ๋ว
ถ้าฝนตกทำไงแดดมาทำไงก็ปล่อยดิเนี่ย เนี่ย
เออ เฮ้ย
สรุปมันยากไหม มันยากไหมไก่แค่การทำม่านรูดเพื่อกันแดดกันฝนเนี่ยมันยากไหม มันไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้ใช่ไหม
ใช่
เอาไปต่อยอด
เอา
ตรงนี้ใช้ท่อ PVC แต่จริงๆต้องใช้อะไร
ลอกลอก
ใช้รอก 3ตัวนะ
อ่า
หากวิธีการที่หัวหน้าเผ่าทำให้ดูทุกคนเอาไปทำตามแล้วมันไม่ได้ผลจริง ยืนยันคำเดิม อมอะไร
ขี่หมา
อมขี้หมามาบ้วนใส่หน้าใคร
หัวหน้าเผา
บ้วน หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ สรุปสุดท้ายนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหม มีไหม ทำไมหัวหน้าเผ่าต้องเสียงดังก็มันเป็นเรื่องของหัวหน้าเผ่าถ้ามีใครมีอะไรสงสัยจะไปประชุมแล้วไปตาดูหูฟังสมองคิดตาม เอาไปทำตามแล้วกันดูเรื่อง